นี่ครับวันนี้ มาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเมื่อก่อนนี้เสียงไม่ออกนะฮะก็เลยต้องมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็พอดีอันนี้แปลงที่ปลูกนี่คือกขแปดสิบเจ็ดนะครับกขแปดสิบทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยนะยาวถึงนี้แล้วก็มาตรงนี้ แปลงนี้ก็ปลูกอยู่ที่อ่า อำเภอจังหารจังหวัดสกลนครนะเป็นฟาร์มเข้าโลกกลางนะฮะ ทำ เมล็ดพันธุ์นะฮะเมล็ดพันธุ์ข้าวกขแปดสิบเจ็ด พอดีพอดีก็เลยมาถ่าย ถ่ายคลิปไว้ถ่ายไว้ว่า ความเติบโตเป็นไงบ้างนะการปลูก นะ ก็เลยมาแล้วก็มาดูข้างบน ที่แปลง ทำให้ดูดูสักหน่อยที่เป็นยังไงบ้าง สองเดือนนะข้าวสองเดือน คืนนี้ฝนตกมา ข้าวสองเดือนนะฮะ ก็โอเคนะเสมอกันนะฮะ นะฮะมานะเป็นลักษณะกึ่งอินทรีย์นะฮะ กึ่งอินทรีย์เพราะตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นโคกหนองนานะเกษตรตรงรอบบริเวณนะปลูก ปลูกกล้วยปลูกต้นไม้ นะปลูกมะม่วงนะฮะปลูกมีทุเรียนด้วยนะทุเรียนเล็กๆนะฮะ ตรงนี้นะก็เป็นลักษณะเป็นโคกหนองนากึ่งโคกหนองนานะตรงนี้ เป็นฟาร์มนะลักษณะเป็นฟาร์มเป็นโคกหนองนานะฮะเป็นลักษณะนี้ส่วนถนนก็จะอ่าจะเป็นลักษณะนี้นะ จะหลายต้นไม้นะฮะก็เลย นะ เขาก็ เสียงไม่ดี นี่คือกขแปดสิบเจ็ด ที่กขแปดสิบเจ็ดแล้วก็ กขแปดสิบเจ็ด ก็ การผสมพันธุ์กันนะ สายพันธุ์ ก็ใช้ ทำโล่งมาก ก็จะใส่ก็เป็นการที่เราที่นาช่วง เป็นฤดูกาล ทางภาคใต้ช่วงที่เป็นข้าวฤดูกาลก็นาปีแล้วก็นาปังนะกขแปดสิบเจ็ดนี่ พัฒนาขึ้นมานะครับตัวนี้ครับ เป็นข้าวพื้นนุ่มนะฮะเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะมีพื้นนุ่มนะฮะ ที่จะมารองรับกับข้าว หอมมะลิอีกทีนึงนะครับรองรับจุดนี้ทีนึงเพื่อเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกให้เกษตรกรได้สามารถนำเอานำไปปลูกได้นะฮะต้นก็จะมีความสูงไม่มากนะฮะไม่สูงเหมือนกับข้าวหอมมะลินะฮะลักษณะกึ่งต้นเตี้ยนะอายุการเก็บเกี่ยวก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าวันสามารถปลูกได้ทั้งนาปีแล้วก็นาปังนะครับ ลักษณะการศูนย์วิจัยอันตัวนี้คือเป็นศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว ปทุมธานีนะฤดูนาปังแล้วก็ ทั้งแล้วก็ฤดูนาปีจนได้สายพันธุ์เขามีการคัดเลือกนะฮะสายพันธุ์ที่คงตัวทางพันธุกรรมไว้นะครับเป็นชื่อเป็นอาจจะเป็นภาษาอังกฤษรหัสของเขานะ พี ที ที ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะฮะตัวนี้ ก็หนึ่งแปดขีดสองแล้วก็ขีดเจ็ดขีดสี่นะฮะแล้วนำมาปลูกแล้วทดสอบในลักษณะการ ประจำพันธุ์ของมันนะฮะ โดยเกษตรกรที่นำมาปลูกทั้งนาปังและนาปีนี้ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะก็คือมีการวิจัยกันมาเรื่อยๆนะครับพัฒนาสายพันธุ์เข้ามาเรื่อยๆนะครับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาใกล้ๆซึ่งนะฮะ นี่นะลักษณะสายพันธุ์เป็นอย่างนี้นะฮะ ลักษณะสายพันธุ์ต้นพันธุ์อีกทีนึงดูลักษณะต้นพันธุ์นะจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่ลักษณะนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ ใบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะใบชี้ตั้งนะฮะใบชี้ตั้งมีความแข็งแรงนะฮะแล้วก็พวกนี้จะ ไม่ล้มนะไม่สูงไม่สูงเหมือนพวกหอมมะลินะครับจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ซึ่งพันธุ์กขแปดสิบเจ็ดนี่เป็นข้าว ที่มีระแงะถี่นะผมดูดูรวงมันแล้วก็ระแงะถี่มากนะค่อนข้างที่จะถี่นะ ค่อนข้างที่จะถี่ขึ้นมาระแงะถี่มากนะในในในรวงข้าวนะค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ระแงะถี่แต่เม็ดจะไม่ไม่ถึงกับยาวนะครับแต่ว่า ข้อดีคือมีความหอมแล้วก็มีความนุ่มด้วยนะฮะก็จะเป็นลักษณะประจำพันธุ์ของมันนะฮะนะฮะ ก็ ส่วนข้าวกขแปดสิบเจ็ดนี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็ว่า ซึ่ง กรมการข้าวได้รับ กรมการข้าวนี่ ได้รับรองสายพันธุ์เมื่อปีนี้เนี่ยนะฮะใหม่ๆเนี่ยฮะคือว่าเป็นข้าวถือว่าเป็นข้าวพันธุ์พันธุ์ใหม่เนี่ยนะตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ส่วน โดยอีกที่หนึ่งนะฮะ ในส่วนของลักษณะพันธุกรรมของข้าวกขแปดสิบเจ็ดนั้นเขาว่าลักษณะของข้าวเป็นลักษณะเป็นข้าวที่ที่พูดไปแล้วนะว่ามีความ มีความเป็นข้าวพื้นนุ่มนะฮะลักษณะเป็นข้าวพื้นพื้นนุ่ม แล้วก็เป็นข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงอายุการเก็บเกี่ยวนี่มันก็ อายุการเก็บเกี่ยวก็มันมีทั้ง ร้อยร้อยสามสิบวันนะฮะ แล้วแต่นะฮะก็ลักษณะทรงต้นก็จะเป็น ร้อยสามสิบวันร้อยสิบร้อยสามสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะอยู่ตรงนี้นะฮะก็ต้นก็ความสูงประมาณร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบเซนนะฮะก็รวงก็จะยาว และแงะถี่นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทรงกอก็ เป็นทรงธงยาวสามสิบแปดเซนนะก็มีความกว้างที่หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเซนติเมตรนะจะเป็นลักษณะนี้ นะ ผลผลิตก็จะให้ ได้นะสูงถึงสามารถผลิตได้ถึง ตันห้านะครับอันนี้คืออยู่อันนี้ยังอยู่ที่การดูแลนะไม่ใช่ว่าจะปลูกแล้วจะได้เลยไม่ใช่ครับมันอยู่ที่พื้นที่และการดูแลของเรานะคือผลผลิตเนี่ยมันก็ได้ถึง เป็นตันนะเป็นตันก็สามารถเป็นตันได้นะเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยกันหนึ่งพันห้าร้อยกิโลนี่คือความสามารถในการในการผลิตขึ้นอยู่ที่การดูแลแล้วก็ ดินน้ำของเราด้วยนะในอีกมุมหนึ่งนะ ก็ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ นะ ส่วน เป็นท่านใดที่สนใจก็ก็ยังตอนนี้ก็ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์นะต้องรอให้ออกนะฮะเพราะช่วงนี้คือผมจะมาถ่ายให้กลุ่มเกษตรกรที่ทำเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่ทำเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ก็เลยก็เลยมาถ่ายวันนี้ให้ให้เพื่อนๆดูทีหนึ่งนะให้เกษตรกรดูทีหนึ่งว่าเออมันมีสายพันธุ์ที่เป็นข้าวเจ้านะข้าวเจ้าที่สามารถปลูกได้ทั้งนาปีนาปรังเป็นข้าวพื้นนุ่มนะฮะเป็นข้าวพื้นนุ่มที่มีคุณภาพ ดีนะฮะคุณภาพดี เข้ามาทดแทนครับทดแทนกับ จะเป็นทดแทนกับข้าวหอมมะลิอาจจะคุณภาพอาจจะไม่ถึงหอมมะลินะครับแต่ว่าหมายความว่ามันมีความหอมและความนุ่มเป็นข้าวพื้นนุ่มนี่จึงให้ผลผลิตต่อไร่สูงก็เป็นตัวเลือกให้เกษตรกรที่สามารถนำไปปลูกได้นะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานนะครับตอนนี้ แปลงนี้อยู่ปลูกอยู่ที่ อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ใกล้แม่น้ำชีนะครับน้ำชีระหว่างเชื่อมต่อระหว่างเขตกาฬสินธุ์กับเขตร้อยเอ็ดนะครับตรงนี้ครับก็เลยก็เลยให้พูดให้ฟังนะครับว่าสถานที่ปลูกที่ไหนนะฮะ ก็เลยก็เลยถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ส่วนกลุ่มที่ทำของผมก็จะมี กข แปดเจ็ดมีตัวใหม่นะฮะ แต่ก่อนก็เป็นพวกน่านห้าเก้าก็ต้นเตี้ยแล้วน่านห้าเก้านะฮะ ธัญสลินด้วยก็ทำนะฮะกลุ่มผมเนี่ยแล้วก็ตัวตัวเป็นนาปีก็เป็นตัวน่านห้าเก้าซึ่งเป็นต้นเตี้ยแล้วก็คุณภาพดีมีความหอมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็พันธุ์หอมนาคานะฮะแล้วก็แม่โจ้สองนะกลุ่มก็ก็ทำกันอยู่นะฮะก็ก็แล้วแต่ใครจะเอาไปทำตัวไหนนะฮะอีกทีหนึ่งแต่น่านห้าเก้าก็เป็นข้าวเหนียวนะฮะ ข้าวเหนียวนาปีนะเป็นต้นเตี้ยอีกตัวหนึ่งซึ่งก็ ก็ ก็ทำไว้อีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีโอกาสจะถ่ายให้ดูแต่วันนี้มาถ่ายกขแปดสิบเจ็ดให้ดูนะเพื่อจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนกขแปดสิบเจ็ดนี่ก็ ลักษณะลำต้นนี่คือสองเดือนฮะ เพิ่งทำได้สองเดือนนะก็เลยมาถ่ายดูก็ความงามก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ใช้ได้เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ฮะน้ำไม่ขาดนะครับอยู่ติดแม่น้ำชีฮะน้ำไม่ขาดตัวนี้สามารถสูบเข้ามาใส่ได้นะครับตัวนี้ก็ก็เลย ก็เลยงามอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ในการเติบโตนะครับแล้วก็ทรงใบนะฮะเสมอกันอยู่นะ น่าจะประมาณกลางๆเดือนตุลาคมนะแปลงนี้จะได้น่าจะได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าทำ อายุการเก็บเกี่ยวมันก็จะอยู่ที่เนี่ย เราดูได้นะครับ ตุลาคมน่าจะได้เกี่ยว ตัวนี้นะ ครับ ก็ผลผลิตก็สามารถได้เยอะและแงะถี่นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะช่วงคอยติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมจะถ่ายแปลงนี้น่าจะเป็นหลักเพราะว่าอาจจะอยู่ใกล้ด้วยที่ใกล้ที่ทำงานด้วยนะครับขี่รถมาแล้วก็มาถ่ายได้เลยแปลงอื่นก็อาจจะอยู่ไกลนะมันจะไม่ได้ถ่ายแปลงอื่นนะแปลงนี้จะถ่ายเป็นอาจจะเป็นตัวหลักของกขแปดสิบเจ็ดนะครับ ในส่วนกขแปดสิบเจ็ดส่วนน่านห้าเก้าก็จะรีวิวที่หนึ่งก็คอยติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้จะได้รู้ว่ามีการอัปเดตนะผมจะมีอัปเดตอ่า เรื่อยๆนะในเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะครับก็ก็จะเป็น จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ครับก็เดี๋ยวทริปนี้เอาเอาเว็บนี้ก็จะเอาไว้ส่วนหนึ่งนะก็จะให้ดูนะฮะไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ พื้นที่นะฮะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ นะส่วนใบนี่อ่าส่วนใบอ่าใบลักษณะทรง ตรงธงแหลมนะฮะอ่าใบตั้งแหลมนะฮะ ใบตั้งแหลมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ครับใบตั้งแหลม นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่เป็นลักษณะใบตั้งแหลมอย่างนี้นะฮะ ก็จะอันนั้น นะครับใบตั้งแหลมก็ถือว่าใบใหญ่อยู่นะใบธง ธงตั้งแหลมใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะเป็นข้าวที่แข็งแรงนะผมดูแล้วเป็นข้าวที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะต้นไม่ไม่เล็กนะครับต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวได้ดู ใกล้ๆอีกทีนึงนะครับลงต้มนะครับ นี่ครับ นี่เป็นลักษณะนี้นะเริ่มกลมแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะได้ความสมบูรณ์ฮะ จะเริ่มเติบโตเร็วสมบูรณ์ก็ตั้งตัวไว้นะแต่ยังไม่ได้ออกรวงนะฮะต้องรอรอรอเวลานะฮะรอเวลาทีนึงตอนนี้คือรอระยะเวลาที่จะออกรวงนะฮะตั้งตรงตั้งทรงไว้ให้ได้นะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่นี่คือกขแปดสิบเจ็ดแล้วก็ช่วงใกล้ๆออกรวงก็จะมาถ่ายทีนึงก็จะถ่ายอีกทีนึงตอนออกรวงลักษณะรวงอีกทีหนึ่งให้ดูนะครับจะเป็นลักษณะนี้คือข้าวกขแปดสิบเจ็ดนะครับเป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับกินอร่อยหอมมีความหอมด้วยนะอ่อนนุ่มนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเป็นที่ต้องการของ ตลาดไหมต้องต้องการของตลาดนะครับตัวนี้ครับเพราะว่าข้าวเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ที่ เอามาเขาว่าใกล้ๆกับข้าวที่มาชดเชยกับข้าวหอมมะลิประมาณนั้นนะเพราะว่าข้าวหอมมะลิมันเป็นผลผลิตต่อไร่มันก็จะสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้จะผลผลิตต่อไร่สูงกว่านะครับแต่คุณภาพยังไม่เท่าหอมมะลินะครับแต่บอกไว้ก่อนแต่ว่าหมายความว่ามันมีความหอมนุ่มเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่สู้หอมมะลิครับแต่ว่าเป็นข้าวที่มีเริ่มแล้ว แต่หยุดกันเริ่มนี้นะ รู้ครับ อ่า อันนี้พามาชม ข้าวกขแปดสิบเจ็ดนะครับกขแปดสิบเจ็ดก็เป็นข้าว เป็นข้าวเจ้านะครับพื้นนุ่มนะครับที่วิ ออกมาใหม่เป็นวิจัยพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่นะครับสายพันธุ์ใหม่ ก็ ตัวนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะเป็นรีวิวของกข แปดสิบเจ็ดนะฮะเป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับ หรือว่ามะลิตันครึ่งที่เขาพูดนะฮะที่ที่พูดกันนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นข้าวพื้นนุ่มนะที่มีลักษณะ พิเศษคือผลผลิต ต่อไร่นี้สามารถ มันสามารถทำได้ถึงตันครึ่งนะฮะผลผลิตต่อไร่นะฮะถึงตันครึ่งตรงนี้ตรงนี้ก็เลยเข้ามารีวิวให้ดูนะฮะว่า เป็นยังไงคงเป็นมายังไงในแปลงนี้นะแปลงนี้อยู่ที่ จังหารร้อยเอ็ดนะครับแปลงนี้ครับ ก็จะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะฮะเป็นทั้งทั้งเซตทั้งแปลงนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาแล้วนะ มีข้าวได้ประมาณสองเดือนนะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะ ก็จะดูลำต้นนะลักษณะลำต้นนะอีกทีหนึ่งนะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่นะลำต้นนะฮะ เป็นลักษณะนี้นะเพิ่งได้สองเดือนนะก็ มีความใหญ่นะอวบใหญ่นะใบใหญ่นะนะแข็งแรงนะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ดูได้นะแล้วก็ ลักษณะจะเป็นลักษณะนี้นะทรงต้นนะตรงนี้ตรงนี้จะอยู่ใต้ต้นไม้นิดนึงนะครับมันจะติดร่มหน่อยหนึ่งเนี่ยต้นไม้อยู่ตรงนี้นะพอดีผมมา มาเอาที่ตรงร่มมาว่ามันไม่ไม่แดดเท่าไหร่วันนี้มากลางวันแสกๆเลยนะ มาถ่ายกลางวันแสกๆเลยนะรีวิวรีวิวให้ดูทีหนึ่งครับ ก็จะเดินไปคร่าวๆนะ หลายโซนนะ ตอนนี้ ลักษณะทรงต้นนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวจะข้ามมาตรงนี้นิดนึง นะ กขแปดสิบเจ็ดนะฮะเป็นข้าวพื้นนุ่มข้าวพื้นนุ่มก็จะเป็นกลุ่มประเภทข้าว เหมือนข้าวหอมมะลิก็จะเป็นข้าวพื้นนุ่มนะฮะ แล้วก็ กขแปดสิบเจ็ดก็เป็นพื้นนุ่มนะส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็กขเจ็ดสิบเก้าอีกตัวหนึ่งก็เป็นข้าวพื้นนุ่มอันนี้คือกขแปดสิบเจ็ดซึ่งเป็นเป็นพันธุ์ใหม่นะฮะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะยังดูได้อยู่นะฮะ ดูความงามของมันนะฮะสองเดือนนะฮะข้าว เพิ่งปลูกได้ประมาณสองเดือนนี่นะนะ ก็เลยมารีวิวให้ดีให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ส่วน ท่านใดที่ สนใจพันธุ์ข้าว คือเป็นข้าวที่ต้นไม่สูงนะฮะต้นเตี้ยนะไม่ไฟแต่ช่วงแสงอายุการเก็บเกี่ยวก็ ร้อยสามสิบวันตัวนี้ฮะก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย สามารถทำได้ทั้งนาปีและนาปรัง อันนี้ก็อันนี้ถ้าเป็นนาปีน่าจะเกี่ยว ประมาณ ตุลาหรือปลายตุลาแล้วแต่กันนะครับ ก็อยู่ประมาณประมาณประมาณนี้นะเพราะว่า ข้าวอยู่อยู่ประมาณที่สี่เดือนครับสี่เดือนเศษๆนะฮะ เดือนหนึ่งก็สามสิบวันสอง สามสี่สิบสองครับก็ สี่เดือนก็ร้อยยี่สิบวันอันนี้ร้อยสามสิบวันนะฮะร้อยสามสิบร้อยสามห้าก็ ก็คำนวณสามารถเราคำนวณปลูกได้นะครับเราปลูกจะปลูกนาปีหรือนาปรังก็ช่วงไหนก็ก็ได้นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะน้ำก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะช่วงเป็นช่วงประมาณนี้นะ นี่นะเดี๋ยวยังให้ดูใกล้ๆใช่ไหมนะจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ลำต้นอย่างนี้นะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ นะ เป็นลักษณะนี้ลำต้นนะ ครับจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูคร่าวๆนะ โซนนี้นะฮะจะเป็นอย่างนี้ ดูที่นี่ทั้งแปลงเลยนะกข แปดสิบเจ็ดนะเป็นข้าว สายพันธุ์ใหม่อันนี้ต้องบอกบอกตรงเลยบางบางคนก็ยังไม่รู้นะว่า ข้าวเป็นคล้ายๆข้าวเจ้าพื้นนุ่มที่ต้นเตี้ยนะฮะไม่ไวต่อช่วงแสงอายุการเก็บเกี่ยวร้อยสามสิบวันนะครับ ข้าวข้าวหอมมะลิจะเป็นข้าวไวต่อช่วงแสงครับตรงนี้ ฮะเป็นข้าวพื้นนุ่มเหมือนกันแต่เป็นเป็นข้าวที่สูงนะฮะแต่ว่ากขแปดสิบเจ็ดนี้เป็นข้าวที่ไม่สูงต้นเตี้ยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ผลผลิตต่อไร่มันสามารถทำได้ถึงตันห้านะครับผลผลิตต่อไร่สามารถถึงตันตันห้าหมายความว่ามันอยู่ที่วิธีการเราทำนะครับว่าเราทำดีขนาดไหนอ่าชิดแน่นขนาดไหนแล้วก็ งามด้วยนะไอ้ส่วนนี้ก็คือสามารถทำได้ถึงตันห้าเขาเรียกว่า ถึงว่ามะลิตันครึ่งกันแล้วกันนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับตัวนี้จะจะเป็นข้าวพื้นนุ่มนะที่สามารถนำมาชดเชยหรือว่าทดแทน กับข้าวหอมมะลิได้ใกล้เคียงนะถือว่าใกล้เคียงนะ แต่ไม่ถึงกับหอมมะลินะฮะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าเป็นข้าวพื้นนุ่มแล้วมีกลิ่นมันมีกลิ่นหอมมันอ่อนอยู่นะด้วยนะฮะตัวนี้ครับ ก็จะสามารถ ให้เกษตรกรเอามาเพิ่มผลผลิตนะ ในในนาข้าวได้เพราะว่ามันต้นไม่สูงนะแล้วก็ไม่ล้มนะฮะแล้วก็ความแข็งแรงก็ ถือว่าใช้ได้ใบตั้งนะฮะใบตั้งดูได้นะ ใบตั้งนะ ใบตั้งลำต้น ค่อนข้างใหญ่ๆนะ ใหญ่กลมนะ ลำต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันก็ทำให้ข้าวเนี่ยไม่ ไม่ล้มง่ายนะพอไม่ล้มให้ก็ไม่เสียหายนะจะแตกต่างกับข้าว เป็นพันธุ์สูงนะซึ่งซึ่งซึ่งจะทำให้ผลผลิตออกมาเสียหายได้ เกิดการล้มล้มได้นะครับพอดีก็มากับ เพื่อนนะครับอันนี้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ สมัครเบื้องต้นนุ่นปะสมัคร เดี๋ยว
ไม่แปลง ยางไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดินเดินเดินดูตรงนี้ที่ จุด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  นี่ก็จะดูดูอีกอีกอีก อีกที่หนึ่งนะ จะเป็นลักษณะนี้ น้ำก็ยังไม่เยอะนะพอดี ระดับน้ำพอดีนะครับตอนนี้ ดินลักษณะดินก็จะเป็นดิน ร่วนเหนียวนะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะ ติดแม่น้ำชีนะครับตัวนี้ครับใกล้แม่น้ำชี ใกล้แม่น้ำชีตัวนี้ จะเป็นลักษณะตัวนี้จะเป็น ลักษณะ ลักษณะเป็น เป็นโคกหนองนานะฮะกิ่งกิ่งโคกหนองนา มีสวนด้วยนะครับตัวนี้ครับนี่ มีสวนมีอะไรด้วยอ่าให้ดูให้ถ่ายเลยครับเป็นสวนเป็นซุ้มเดินเข้ามาก็จะมี อ่า นะฮะ ดูได้นี่ มีมะนงมะนาวด้วยนี่ก็อีกโซนหนึ่งนะฮะ โซนหนึ่งก็มีเรื่อง อ่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ต้นดูได้เลยครับนี่ครับ เสมอกันนะครับ เสมอกันไปหมดนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีน้ำมากกว่าตัวโน้นนะแปลงนี้ นะดูได้นะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คงเสมอกันแล้วลำต้นตัวนี้ก็ น้ำก็จะเยอะกว่าตัวโน้นนะนี่ดูได้ นี่ประมาณนี้ลำต้นก็จะใบชี้ตั้งนะใบลักษณะทรงใบก็จะชี้ตั้งแข็งแรง นะไม่ล้มไม่หักง่ายนะฮะ ข้อดีของกขแปดสิบเจ็ดก็คือเป็นข้าวที่มีคมอ่อนนะพื้นนุ่มนะ พื้นนุ่มแต่ว่า เทียบเทียบว่าน้องๆหอมมะลิก็ว่าได้นะฮะตัวนี้ครับแต่ว่าผลผลิตต่อไร่จะจะสูงกว่าแล้วก็ไม่ไวต่อช่วงแสงสามารถทำได้ทั้งนาปีและนาปรังนะครับตัวนี้ครับอายุการเก็บเกี่ยวก็หลายสามร้อยสามสิบวันร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้าวัน ก็แล้วแต่นะฮะก็เพื่อนๆท่านไหนก็ สนใจก็ก็สามารถติดต่อได้ทีนึงนะครับตามเพจแล้วผมจะลงลงไว้เรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนี่ผมมาเทสดูให้อีกทีหนึ่งให้ดูเฉยๆนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะคือกขแปดสิบเจ็ดนะตัวนี้ก็คือ ในกลุ่มเราก็มีมีทำเข้ามานะครับมันจะมีกขแปดสิบเจ็ดแล้วก็น่านห้าเก้า แม่โจ้สอง แล้วก็ หอมนาคานะฮะตัวหนึ่งที่ที่ ที่ทำนะครับเข้ามานะอันนี้คือแปลงกขแปดสิบเจ็ดนะมารีวิวให้ดูนะพอดีวันนี้มัน ว่างๆเข้ามาด้วยก็เลย ก็เลยเข้ามาดูนะอันคลิปนี้ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆ จะถ่ายคลิปให้ดูแล้วลองกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไหลจากหูนี่ไปทางนี้
อ๋อ
ตะกี้ท้องห้องมันเต็มมันนี่
บอก นี่เป็นแปลงน่านห้าเก้าครับ ก็ น่านห้าเก้า แสงตะวันดูนะครับเดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ดูนะที่ผมเพาะขาย ครั้งแรกนะตอน นี้เลย อันนี้ก็ผ่านมาสองเดือนแล้วก็เลย มารีวิวให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูได้ แปลงนี้มันจะ แปลงนี้อยู่เราจะใช้เครื่องดำนะ แปลงนี้ก็ ก็ ก็ ข้าวข้าว ข้าวใบแดง นะ ข้าว แดง ข้าว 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 เป็นกระบอกนะห้าห้าเก้านะ ก็เราจะถ่ายรีวิวไปเรื่อยอันนี้จากการดำนะฮะเราใช้เครื่องดำพอดีแปลงนี้มันน้ำก็มาค่อนข้างจะมามามาเร็วอยู่นะฮะมาเร็ว ถ้าการแตกกลัวก็ก็พอได้นะฮะแต่ถ้ามาช้ากว่านี้มันก็สามารถจะแตกกอได้ได้หมดเต็มที่นะจะให้ดูนะ ประมาณนี้ ปึ๊บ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 เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ แบบนี้ซึ่งซึ่งเอามาทำเป็นนะครับเป็นพันนะพันข้าวทีหนึ่งนะ ก็ ก็เลยระบายรีวิวอีกให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ในการดำ นะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บยาวประมาณนี้นะแปลงนี้นะจะอยู่อย่างนี้นะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะขนาดเพิ่งได้ใส่ปุ๋ยมาเลยนะขนาด ยังยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับดำแล้วก็ใช้เลยมันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าดินดีอยู่แล้วนะ ดินดีอยู่แล้วก็ ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่นะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเดียวก็ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเดียวสองเดือนนะดำได้สองเดือน ก็ยังเขียวดีอยู่ว่าก็ใช้ได้นะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็โอเคนะเพราะว่ามันดินดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ดินไม่ค่อยมีขี้ตมระดับ กลายเป็นดินตัวเนี่ย จะได้รับไหม เดี๋ยวก็ โชคดีนะ